อยู่ในวัยอยู่ในวัย ยี่สิบ ไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองต้องการอะไร หรือว่าไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรทำงานไปวันๆอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตอย่างเงี้ย ผมเองเป็นคนที่เคยอยู่ในจุดนั้นนะ แล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะกว่าจะคิดออกจริงๆว่าชีวิตตัวเองต้องการอะไรเนี่ยผมคิดว่ามีวิธีหนึ่งในการทำ self discovery หรือว่าในการสำรวจชีวิตตัวเองเนี่ยที่ผมมาแชร์เรื่องนี้ก็เพราะว่ามีหนึ่งคอมเมนต์ซึ่งขอบคุณมากครับ อยากให้แนะนำเรื่องการทำ self discovery เพราะว่าไม่รู้เลยว่าชีวิตต้องเดินทางไปทางไหน แล้วก็พอมาสำรวจตัวเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะต้องถามตัวเองยังไงนะ ง่ายที่สุดมันคือการที่เราหยุดทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ really really focus กับตัวเองอะคือตั้งใจคิดอย่างจริงจังนะการหา goals หรือว่า purpose เป้าหมายจุดประสงค์ต่างๆในชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะหามันเจอนะส่วนมากมันมักจะเป็นอะไรที่มันมาจากภายในนี่แหละมันมันมักจะอยู่ในตัวเราอยู่แล้วนะมันมักจะต้องการการตั้งใจค้นหาอย่างจริงจังเพราะว่าเขาเรียกโดยส่วนใหญ่แล้วชีวิตเราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็มักจะไม่ได้หยุดเพื่อคิดจริงๆ เพราะว่ามันอาจจะเป็นปัญหาหนึ่งของสังคมไทยก็นั่นนะคือมันไม่มีการจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมแล้วกันมันไม่มันไม่มีการเขาเรียกมันไม่มี culture ในการค้นหาตัวเองกันอย่างจริงๆจังๆนะอย่างน้อยก็ในประสบการณ์ที่ผมโตมานะเรามักจะใช้ชีวิตตามคำแนะนำของคนรอบตัว หรือว่าเรามักจะใช้ชีวิตตามคำแนะนำของคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งบางส่วนมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเขามักจะไม่ค่อยเข้าใจจริงๆว่าชีวิตเราต้องการอะไรกันแน่ แล้วก็บริบทสังคมในในยุคเขากับในยุคเราเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการค้นหาตัวเองหรือว่าการ self discovery เนี่ยเป็นอะไรที่ผมเชื่อว่าอาจจะมีหลายคนที่กำลังกำลังสงสัยในตัวเองอยู่กำลังไม่รู้จริงๆว่าตัวเองต้องการอะไร วิธีหนึ่งที่ง่ายๆนี่แหละหยุดคิดอีกวิธีหนึ่งที่ค่อนข้าง effective เหมือนกันก็คือ การเลือก role model หรือว่าการเลือกว่าเราจะอยากมีชีวิตประมาณคนนี้นะไม่ใช่ว่าเราอยากมีชีวิตเหมือนคนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าเออ let's say ว่านาย A ที่เป็นคนดังในโซเชียลเออเราชอบนะเราชอบชีวิตแบบนี้เราเราดู enjoy กับชีวิตแบบนี้ แล้วเราลองดูซิว่าเราทำได้ไหมไอการชอบชีวิตหรือว่าการชอบผลลัพธ์ของชีวิตใครสักคนเนี่ยมันเป็นเรื่องดีนะแต่ว่ามันต้องมันต้องเหมาะกับเราด้วย เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเรามักจะชอบที่ผลลัพธ์ แต่ว่าไม่ได้ชอบ process ผมยกตัวอย่างเช่น หลายคนชอบการเป็นคนมีชื่อเสียงการเป็นคนรวย หรือว่าการเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าหลาย ๆ คนในนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ชอบการทำงานหนัก หรือว่าไม่ได้ชอบการเสียสละสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการจะมีเป้าหมายในชีวิต หรือว่าเรื่องของการจะมี goal purpose หรือว่าการจะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริง ๆ ในชีวิตเนี่ยมันคือการลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ พูดง่ายๆว่าลอง pick something นะลองเลือกมาสักอย่างหนึ่ง เราเห็นคนนี้ทำแบบนี้ดีเราเราลองเลือกมาลองทำซิว่าเราทำได้ไหม เราชอบ process ของมันไหมพูดง่ายๆว่าเราชอบ the works it takes หรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ใน process ของการลองผิดลองถูกเนี่ยหรือว่าการค้นหาตัวเองเนี่ยระหว่างทางเราจะเจอว่าเราไม่ชอบอะไร แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเราต้อง make sure ว่าเราไม่ชอบสิ่งนี้จริงๆ จะรู้ได้ไงว่าไม่ชอบสิ่งนี้ก็คือไปลองทำมันซะไปลองกับมันดูสักตั้งหนึ่งอย่างผมเนี่ยผมเคยทำงานวิศวกรใช่ไหมล่ะ ทีเนี้ยผมรู้ได้ยังไงว่าผมไม่ชอบงานวิศวกรคือหนึ่งผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบไปไซต์ก่อสร้างที่มันแดดร้อน สองคือผมไม่ชอบนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานนานๆวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะผมไม่เห็นว่า ตัวเองในอีกห้าปีเนี่ยจะจะนั่งทำงานแบบนี้อยู่หรือว่าจะมีอาชีพนี้นะแล้วก็เรื่องของการชอบเนี่ยมันไม่ใช่การชอบที่ผลลัพธ์อย่างเดียวนะมันต้องชอบที่ process ด้วยอย่างผมเนี่ยถามว่าชอบผลลัพธ์ของของการทำวิดีโอไหมก็ก็โอเคนะแต่ว่าผมชอบ process ของมันมากกว่าผมชอบใช้กล้องผมชอบตั้งไฟผมชอบ ตั้งไมโครโฟนผมชอบผมชอบอุปกรณ์พูดง่ายๆผมชอบอัดวิดีโอนะถึงแม้จะไม่มีคนดูมากก็ตามนั่นแหละ เอาเป็นว่า มันต้อง love the process แล้วก็ ไอเรื่องของการไม่รู้ว่าจะไปทางไหนในชีวิตเนี่ยผมเองก็เคยอยู่ในจุดจุดนั้นแหละสิ่งที่สำคัญต่อมาคือการ imagine คือการคิดว่า เออ the best version ของเรามันจะเป็นยังไงได้บ้างเราพอจะเป็นคนแบบไหนได้บ้างในอนาคตมันมีคำพูดของคุณแมทธิวแมคคอนเฮที่น่าสนใจคือตอนที่เขารับรางวัลน่าจะออสการ์นี่แหละฮีโร่ของเขาหรือว่า role model ของเขาเนี่ยคือตัวเองในอีกห้าปีข้างหน้าอีกสิบปีข้างหน้ามันเลยทำให้เขาเนี่ยอยู่ใน process ของการ constantly chasing the best version of himself นะก็คือเรา imagine ว่าอีกห้าปีเราจะเป็นคนแบบไหนได้บ้างอีกสิบปีเราจะเป็นคนแบบไหนได้บ้างแล้วเราก็ไล่ตามคนแบบนั้นอยู่เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีจุดสิ้นสุดในการค้นหาตัวเองเลย อีกหนึ่งอย่างที่ผมเคยเข้าใจผิดเกี่ยวกับการค้นหาตัวเองคือเราเข้าใจว่าพอเราเจอแล้วมันก็จะจบซึ่งความเป็นจริงมันไม่ใช่นะเพราะว่าผมเองก็เคยเข้าใจว่าตัวเองอยากเป็นวิศวกรใช่ไหมแต่ว่าชีวิตเรามันเติบโตขึ้นไงเรามี experience ใหม่ๆเข้ามาเรามีเรามี input ใหม่ๆเรามุมมองเราจะเปลี่ยนไปตามอายุที่เพิ่มขึ้นตามสิ่งที่เราเจอเพราะฉะนั้นไอการค้นหาตัวเองมันเป็นอะไรที่ต้องทำตลอดเวลาทำอย่างสิ้นสุดประเด็นคือมันต้องตั้งใจค้นหาอย่างจริงจังนะมัน goals หรือว่า purpose ในชีวิตมันไม่ใช่ว่าเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้วเราจะเจอนะส่วนมากมันต้องเกิดจากการหยุดคิดทบทวนค้นหาตัวเองซึ่งของพวกนี้มันใช้เวลาใช้เงินเราก็ทำเท่าที่เราทำได้แล้วก็ตอนที่ผมค้นหาเนี่ยมันก็มันก็ takes effort ประมาณนึงนะเพราะว่าตอนนั้นทำงานเป็นวิศวกรทุกวันตอน เจ็ดโมงครึ่งผมกับภรรยาจะไปนั่งที่ร้านกาแฟนะยอมซื้อกาแฟเราจะไปนั่งที่ร้านกาแฟเราก็จะพยายามอ่านหนังสือ หาข้อมูลต่างๆพยายาม ถามตัวเองว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี่มันใช่ไหม อนาคตเราจะยังอยากทำแบบนี้อยู่หรือเปล่า ใช้เวลาหลายเดือนเหมือนกันในการลองผิดลองถูกกว่าจะเจอว่าอันนี้ใช่หรือไม่ใช่ แล้วก็ตอนกลางคืนสามทุ่มสี่ทุ่มเราก็ยังมี discuss กันเราก็นั่งอ่านหนังสือด้วยกันอ่านบ้างเล่นบ้างคุยบ้าง พยายามคุยกันตลอดแล้วก็พยายามคุยกับตัวเองตลอด ถ้าเกิดว่าคุณอยู่คนเดียวนะผมเชื่อว่าการลองปิดโซเชียลมีเดียการลองปิด distraction รอบตัวแล้วก็ลองถามตัวเองจริงๆนะแต่ว่าคุณต้องซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆนะต้องแบบ be honest with yourself คำถามหนึ่งที่ผมได้ยินมาจากคริสวิลเลียมสันเช่นเคย คือวันนี้เราได้ทำสิ่งที่ตัวเองในพรุ่งนี้จะขอบคุณหรือยัง อันนี้ก็เป็นคำถามที่สำคัญในการค้นหาตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าคริสเองก็มีโชว์ที่เป็น self discovery ก็คุณก็ไปติดตาม channel เขาได้ การรู้ว่าเรามี goals กับ purpose ยังไงในชีวิตเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ต้องใช้ชีวิตไปวันๆนะ การใช้ชีวิตไปวันๆหมายความว่าตื่นมาทำอะไรสักอย่างนอน ตื่นมาทำอะไรสักอย่างนอนวนไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ได้มีปลายทางที่ชัดเจนนะเหมือนแบบผมอธิบายไม่ค่อยถูกในเรื่องการใช้ชีวิตไปวันๆ การมีเป้าหมายมันจะทำให้นอกจากจะประหยัดเวลาในการใช้ชีวิตแล้วมันยังทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยมันคุ้มค่ามากขึ้น มันไม่burnout มันไม่เบื่อกับชีวิต มันไม่ใช่ว่าเขาเรียกนะ การใช้ชีวิตเพื่อรอวันหยุดแล้วกัน ก็ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณครับ ก็ผม disclaimer นิดนึงคือผมเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวนะ ผมไม่ได้เป็นนักจิตวิทยาหรือว่าไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่ง คุณคิดซะว่ามันเป็น conversation กับเพื่อนคนหนึ่งก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องเชื่อผม คุณลองคิดต่อเอง เพราะว่าเรื่องชีวิตมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง subjective ในบางทีก็ I hope this help.